มีใครชอบเลข8บ้างไหมคะ ถ้าคุณเป็นคนที่ชอบเลข8นะคะ นั่นแสดงว่านิสัยในตัวตนของคุณเนี่ยจะมีความกล้าได้กล้าเสียใจใหญ่ใจถึง เป็นคนเปิดเผยตรงไปตรงมา แล้วก็รักพวกพ้องค่ะ นอกจากนั้นเนี่ยเวลาคุณจะทำอะไรเนี่ยคุณก็จะมีความมัวเมาลุ่มหลงในสิ่งที่คุณอยากมีอยากได้อยากเป็น เพราะนั้นคุณก็จะต้องทำให้ได้ทำให้สำเร็จ ในด้านนิสัยนะคะ เลข8เนี่ยจะขอเตือนว่าระวังเรื่องของอารมณ์นะ จะทำให้ตัวเองหงุดหงิดง่าย โมโหง่ายนะคะ เป็นคนที่โผงผางเนี่ย เพราะฉะนั้นคนที่เวลาดีก็ดีใจหายเลยนะ เพราะฉะนั้นต้องระวังคนที่เขาอาจจะ เข้าใกล้เราเนี่ยบางทีเขาก็ไม่เข้าใจเรานะ เพราะบางทีเดี๋ยวเราก็ เวลาดีก็ดีมากเลย แต่เวลาที่อารมณ์ร้อนขึ้นมาอารมณ์รุนแรงนะว่าคนรอบตัวก็จะรู้สึกว่าไม่ปลอดภัย ชะตาชีวิตเนี่ยมีเหตุให้พลิกผันแล้วก็มีการโยกย้ายหรือว่าเปลี่ยนแปลงบ่อย บางที อยู่ดีๆชีวิตกำลังรุ่งอยู่ดีๆเนี่ยมันจะมีเหตุพลิกผันทำให้ชีวิตเนี่ย หน้ามือไปหลังมือด้วยก็ได้นะ แต่เลข8เขาก็บอกว่ารวยไม่ทนจนไม่นานนะ เพราะฉะนั้นจงใช้ไหวพริบปฏิภาณของคุณนะคะในการแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้า คุณเป็นคนที่มีความสามารถมากมายหลากหลายอย่างมากนะ เลข8ก็จะนำพาให้คุณเนี่ยประสบความสำเร็จได้ แต่ก็เตือนว่าเลือกคบคนนิดนึงนะ ถ้าเลือกคบคนที่นำพาตัวเองไปสู่ความเจริญนั่นก็จะดีไปนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าไปเลือกคบคนพาลเลข8นี้นำผลร้ายนำเรื่องเสียหายมาสู่ชีวิตคุณนะคะ เลข8เนี่ยเป็นตัวแทนของความมัวเมาลุ่มหลงนะคะ คนที่ชอบเลข8เยอะๆเนี่ย หลายคนแล้วที่อาจารย์ขันเห็นนะ เขาจะเป็นคนที่ ชอบเที่ยวชอบดื่มนะ ชอบสังสรรค์ ชอบสมาคมนะ เพราะฉะนั้นเลข8เนี่ยตัวนั้นถึงได้เตือนว่าเวลาคบคนเนี่ยเลือกคบคนให้ดีนิดนึง เพราะว่า คบคนที่ในด้านบวกของเลข8นะเขาจะเป็นนักพัฒนา เป็นคนที่ชอบในเรื่องของการเปลี่ยนแปลงนะ เคลื่อนย้ายหรือว่าเป็นการที่มองเหตุการณ์ข้างหน้า แล้วก็สามารถที่จะคาดการณ์ได้ แล้วก็ ทำให้ชีวิตตัวเองประสบความสำเร็จได้ เลข8เนี่ยมีไหวพริบปฏิภาณดีนะ เก่งในเรื่องของเทคโนโลยีได้ด้วยนะ ในเรื่องของสื่อออนไลน์แบบนี้เลข8ก็ช่วยนะคะ เพราะนั้นถ้าเกิดมามัวเมาลุ่มหลงในแบบนี้ก็จะทำให้คุณเนี่ยได้เงิน และเลข8เนี่ยก็ยังเป็นตัวแทนของความเป็นมงคลในเรื่องของความร่ำรวยได้ด้วย เพราะนั้นถ้าเราเอาในเรื่องดีของเลข8มาใช้เนี่ย เลข8เนี่ยก็จะคุ้มครองคุณนะคะ แต่ถ้าคุณไปใช้ในด้านลบของเลข8เนี่ย เลข8ก็จะพาคุณ เจอเรื่องที่ไม่ดีค่ะ เพราะเลข8เนี่ยทำคุณคนไม่ขึ้นนะ ก็ต้องระวังปัญหามีปัญหาเข้ามามากมาย แล้วก็บางคนก็เกิดปัญหาคดีความได้ด้วย ก็ถ้าใครชอบเลข8ก็ลองฟังทัศนะตรงนี้นะคะ ว่ามีทั้งข้อดีแล้วก็ข้อเสียนะ เลขทุกตัวค่ะ มีข้อดีข้อเสียหมดเลย เพราะนั้นคุณลอง วิเคราะห์ตัวเองด้วยนะคะ ถ้าคุณชื่นชอบเลข8เนี่ย คุณมีแนวโน้มไปในทางใด สำหรับใครที่ชื่นชอบเลข8และมีอิทธิพลของเลข8เนี่ยวนเวียนอยู่ในชีวิตนะคะ ไม่ว่าจะเป็น บ้านเลขที่ ไม่ว่าจะเป็นทะเบียนรถ ไม่ว่าจะเป็นเลขบัตรประชาชน หรือว่า เลขที่วนเวียนอยู่กับชีวิตคุณนะคะ ถ้ามีเลข8ลองเขียนคอมเมนต์คุยหน่อยสิคะว่า มีอะไรเกิดขึ้นกับคุณบ้าง อันนี้เป็นการเล่าสู่กันฟังแล้วก็เป็นการเก็บเคสนะคะ ก็หวังว่าทุกท่านจะได้แลกเปลี่ยนแสดงความคิดเห็นร่วมกัน ขอบคุณที่ติดตามรับชมคลิปค่ะ